ไปแล้วต่อกันไปถึงไหนแล้ว เรามาดวลกันดีกว่าวันไหนเราจะมีเวลาเราจะมาดวลกันสดๆเลยนะคะ จะได้รู้เอ็มตอบเป็นจริง
ถูกไหมแล้วถูกไหม
ไงล่ะแต่ตอนนี้ช่วงนี้
อะไรนะ
เอมต่อดีกว่าพวกนี้ ช่วงนี้เนี่ยแรงช่วงนี้ไม่มีเวลาต่อเลย เดี๋ยวจะกลับไปต่อให้ดูนะคะ เอ้าถ่ายรูป
อ่ะคืออะไร
เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่
พูดจะยาวเชียว
เล่นเล่นใหญ่เชียวเมื่อกี้
ใหญ่เนาะ
ฮัลโหล take ที่สองไหมคะ จะบอกว่า take แรกยาวมากเพราะว่ากดอัดเป็นรูปไปดังนั้นเราจะมี take สองกันนะคะสวัสดีครับเลโก้กรุ๊ปเป็นไงต่อเลโก้ไปถึงไหนแล้ว
กดอัดรูปได้ด้วย
take แรกมันเป็นการดวล take ที่สองเราจะไม่ดวลละ เราจะไม่ทำอะไรเหมือนเดิม เรามาเราจะทำอะไรกันดีกับเลโก้อย่างนี้มันทำให้เราก่อนจะได้นอนนะกลับถึงบ้านประมาณเที่ยงคืนก็ต่อเสร็จตีสองก็นอน
อ่ะแล้วทำไมไม่นอน
เพราะว่าช่วงนี้ก็เลยไม่ได้อาบน้ำเพราะว่าต่อ
นั่นนั่นไงเอ
คืออยู่คืออยู่ในบ้านคืออยู่คืออยู่ในบ้านอยู่ในบ้านก็ไม่อาบ
บอกใครเขานะนี่เราบอกกันแค่นี้นะเนี่ยห้ามบอกใครนะ เดี๋ยวก็มาเจอกันนะคะบ๊ายบายคิดถึงรักเหมือนเดิมนะ
อ๋อ
ได้ละ
ทำไมต้อง